มาแล้วสตาร์ท นี่ เห็นมือเราไหมเนี่ย นี่ ว้าว นี่อ่ะ Epic Roller Coaster Loading นี่ก็ให้ความรู้สึกเหมือน อยู่โรงแรมเหมือนกันนะ
Whee! Welcome to Epic Roller Coasters, the place where you will travel different worlds, feeling the adrenaline and velocity of the craziest rails you have ever seen.
โอ้โห นี่ เหมือนเราอยู่ บนรางนะครับ
Our experiences can be very intense, so can I help you find the perfect comfort level?
ผมต้องทำยังไง ไฟ Perfect Comfort Level โอเค yes ไปแล้ว
Cool. I'm going to put a helmet with a blinder on you, and at any sign of motion sickness, you should look straight forward.
โอ้ นี่ เรา เหมือนอยู่บน
Push the safety bar to start the ride.
รถไฟ แล้วนะฮะ อะไรเนี่ยให้ผมทำอะไร Safety bar start light อันนี้เหรอ กดละ เกิดอะไรขึ้น
Woo!
โอเคเลยเริ่มแล้วอันนี้ผมใส่ safety นะฮะอยู่ในกรอบนะครับ ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย โอ้ เริ่มมีอาการนะครับ โอ้ เริ่มสนุกครับ เดี๋ยวผมจะมองตาม ทางนี้ อันนี้ tutorial เนี่ยสั้นๆ
Whee!
มือก็จะสั่นๆหน่อยนะ
Woo! See? That's how it's done. A good adrenaline dose. How are you feeling? Cool. Let's try another roller coaster then. Let's go! Hi!
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยผม
Push the safety bar to start the ride.
Safety bar เนี่ย Safety bar อยู่ไหน พอกดปุ๊บมันก็ save แค่เลยนะ
Woo!
ไปกันต่อครับ โอ้แสงเหนือแล้วเนี่ยเขียวๆ มันจะมีอาการของตัวเซ็นเซอร์ motion ที่ตัวจอยเรานะมันจะสั่นๆนะครับ ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ใน ใน ตัว รถไฟเหาะอันนี้นะฮะ เอาละครับ ผมเนี่ยเริ่มมีอาการจะเวียนหัวไปเล่นจบนะฮะ ภาพก็ตัดเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะ tutorial เกมนะ
Whee! That was amazing, huh?
มันจะ
How are you feeling now?
บอกว่า มีอะไรให้เล่นบ้างนะผมตอบว่าผมสบายดีแล้วกันนะฮะ ไปต่อครับ
Woohoo! Great! We are ready to take the blinder off.
สั่นๆเหมือนกันครับ เนี่ย
Do you want to ride the roller coaster again without the blinder?
Let's go เลย
Let's go! Hi! Push the safety bar to start the ride.
ยังไงต่อ จัดไปครับเอาอันนี้เป็น safety bar นะ
Woo!
ไปครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย นี่คือวิวที่ผมเห็นในแว่นเนี่ย ผมจะเวียนหัวอ้วกก่อนไหมครับเนี่ย ได้ความรู้สึกวิววิวเหมือนกันนะ โอ้ เราหมุนตามครับ โอ้เริ่มเวียนหัวแล้วผม
Whee! That was amazing, huh?
ยังไงต่อ
How are you feeling now?
ผมก็ต้องบอกสบายดีอยู่แล้วนะ
Woohoo! Great! Let's move on then. Let's go!
ยังไงต่อ
Hi! Push the safety bar to start the ride.
จัดมาครับ safety
Woo!
ลุย ลากขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่คือมุมมองที่ผมเห็นนะครับ นี่ โอ้ ขึ้นมาบนสุดแล้วนะฮะ สูงสูงนะครับ กำลังลงล่างนะครับ จะวิวไหมนะ โอ้ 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 โอ้ยอมรับในความมึนหัวเลยครับตอนนี้ โอ้ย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  โอ้โห ว่ารถไฟเหาะตีลังกาแล้วครับ โอ้ มีอาการเวียนเวียนเล็กน้อยนะสำหรับผมตอนนี้นะ แต่ยืนๆเนี่ยจะรู้สึกเซๆหน่อยเวลาเล่นเจ้าเกมนี้นะ อ๋อ ถึงสถานีสักที
Woo! Gee, this roller coaster has it all.
โอ้หมดแล้วเหรอ
Your adrenaline. How are you feeling now?
รู้สึกจะอ้วก เหมือนกันนะเนี่ย เวียนหัววิงวิง นะ อ่ะสบายดีจะได้ไปต่อ
That is fantastic. I believe you are ready to ride the roller coaster without the helmet.
คือ นี่ ติวตัวเลือกนะ
Do you want to take it off?
ไป ลุยต่อเลย
Amazing! Remember, you can always re-enable the helmet on the helmet settings.
ไป
I'm so glad that you got here, and now things are about to get crazier. You are ready to explore all the roller coasters by yourself.
จอยนี่ สั่นตลอด เลยนะครับ
Fasten your seatbelts, raise your arms, and scream as loud as you can. See you!
ลุย อะไรให้ผมเล่นบ้างเนี่ย เขาก็จะบอกเรื่องราคานะครับ ถ้าเกิดจะเล่นต่อแบบพรีเมียมอะไรเงี้ยนะ บอกเวอร์ชั่นต่างๆ มีอะไรให้เล่นบ้าง มีโหมดคลาสสิก มีโหมด race มี shooter คลาสสิกนะฮะ โอ้ มีฟีเจอร์ต่างๆ เดี๋ยวลองดูคลาสสิกกันครับ อ๋อ นี่คือคลาสสิก แล้วก็พวกด่านที่มันล็อกอยู่นะครับ ถ้าจะเล่นนี่จะต้องจ่ายตังค์ ไปดู T-Rex Kingdom กันนะแน่ มีอะไรให้เล่นบ้าง ผมก็จะบอกรายละเอียดด่านต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนี่ อ๋อ การปรับแต่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ ลองเน็กไปแบบเร็วๆนะครับ ลองชุดเซนต้าด้วยนะ โอ้โห ไซบอกกอบบิน มัมมี่ มีเรื่องเยอะเหมือนกันเนี่ยลองดูอะไรมันเป็นผู้เป็นคนเลยนะ ซันต้าแล้วกันนะครับ ไป play loading นะครับ ทีเล็กนะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ Epic Roller Coaster เขาก็จะบอกว่าผมมากับลุงซันต้าครับ มา ให้ safety กดเข้าไป safety ลงไปแล้วนะ ครับ ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย กด pause เลย ไปต่อครับ นี่ผมยืนเล่นอยู่จริงๆเขาแบบให้มีเก้าอี้เพื่อให้นั่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
Oh,
โอ้โห ไดโนเสาร์เลย เพลินๆละเกมนี้ โอ้โหไปไหนต่อเนี่ย มีเสียงจิ้งหรีดอยู่ในหูผมนะตอนนี้ โอ้ไดโนเสาร์โอ้ เริ่มมีอาการวืดๆเนี่ย ซันต้าจะหัวเราะทำไม มีหินกลิ้งครับ โอ้โหหินกลิ้งครับ ยังไงต่อครับ โอ้โห ทางไหลลงนะครับ โอ้ เริ่มมีอาการ เวียนหัวละผม บอกว่าพยายามให้มองตรงกลางเลยนะจุดรวมสายตา Merry Christmas อะไรนะครับลุงซานต้า เข้าไปในถ้ำแล้วนะตอนนี้เนี่ย ในถ้ำมีอะไรหรือเปล่า กำลังเหมือนกับจะ ไต่ขึ้นนะครับ ไปแล้วค่อยๆลงนะครับ โอ้โห มีอาการมวนท้องนะครับสำหรับผมตอนนี้เนี่ย ไดโนเสาร์ฮะ ข้ามน้ำครับ โอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วครับโอ้ย
Oh, I just love Christmas time.
โอ้ สะพานขาดครับ โอ้ยลงน้ำไหม มีนกมาเกาะไว้นะ บินไปต่อครับ โอ้โห เวียนหัวได้เลยครับตอนนี้ จำมาที่รางต่อนะครับ มีอะไรโอ้เวียนหัว มีอะไรให้ผมชวนไปต่อไหมครับเนี่ยไดโนเสาร์อีกแล้ว ลอดท้องไดโนเสาร์เนี่ย ไปครับโอ้ตีลังกาครับ โอ้
Oh, I just love Christmas time. Oh, I just love Christmas time.
อ๋อ เงียบแน่ๆเวียนหัว ลุงซานต้าเฉยมากเลยนะครับ โอ้นี่เราต้องยกมือตามซานต้าไหมครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยมีไดโนเสาร์วิ่งไล่เรานะโอ้โห โอ้มีหลบครับมีหลบมีหลบ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือยังมีต่อ ยังไม่จบง่ายๆครับ มีจุดให้ตื่นเต้นนะครับ สุดแล้วใช่ไหมบอกที เรียบร้อย สั่นนะครับความสั่นอยู่เนี่ย เจ้าทีเล็กเนี่ยเรากำลังส่องทีเล็กอยู่นะ ทีเล็กมุ่งหน้าไปหาเราเลยฮะหลบลุงยังไงเนี่ย โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะ โอ้ โอ้แล้วเราก็ต้องถอยหลังเนี่ยเพราะทีเล็กมันไล่นะครับ เหยียบรางพังด้วยนะครับ เว้ย ตื่นตาตื่นใจเลยฮะโอ้โห มีหินลอยด้วยนะครับ ทีเล็กวิ่งไล่ครับ
Oh, I just love Christmas time.
แม่ มันเลยคริสต์มาสมาแล้วเนี่ยลุงซานต้า มีลูกกระจอกวิ่งไล่มาด้วยนะครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ย มันตัวอะไรอะไรเนี่ย ตอนนี้เราวิ่งไปหลังอยู่นะครับ ยอดไปเลยครับเรื่องความตื่นตาตื่นใจนะครับตอนนี้ วิ่งไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะ โอ้โห โอ้ โอ้เวียนหัวอีกแล้วโอ้ย มวนท้องเนี่ยตอนนี้ ลุงเป็นไงบ้าง สุดยอดไปเลยเนี่ยเรื่องความเวียนหัวนะตอนนี้ ออกจากถ้ำมาแล้วเนี่ย น่าจะถึงปลายทางแล้วล่ะ ยังไม่จบ มี โดนล้อมแล้วโอเค ลุงช่วยด้วย โดนล้อมแล้ว ไม่มีใครมาต้อนรับแล้วเนี่ย
Oh, I just love Christmas time.
ผมจะโดนมันง่ำไหมครับเนี่ยโอ้โห ใกล้ๆเลยครับแหกปากใส่แน่นอนครับ โอ้ หิวข้าว ใช่ไหม ไม่โดนง่ำเว้ย game over แล้วนะ จบเรียบร้อยนะฮะสำหรับนะครับ Epic นะ Roller Coaster โอเคฮะคลิปนี้ครับ ไปแล้วครับจบ เรียบร้อย นะฮะ ชอบคลิปอย่างนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะฮะ